ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับแอนนี่อีกแล้วนะคะ และคลิปนี้เป็นคลิปลองของอีกแล้วค่ะทุกคน อย่างที่บอกนะ ทางเราชอบเข้าไปช้อปปิ้งนะคะใน 7-Eleven นะคะทุกคน แล้วก็ในเซเว่นเนี่ยเขาก็มีของหลายๆอย่างนะคะ ให้เราแบบ เตะตามากทุกคน มันสินค้ามันน่าลอง สินค้ามันน่าเล่นมากๆเลยนะคะทุกคน แล้วทางเราก็ได้ไปเจอสิ่งนี้มานะคะทุกคน ท่าดา นั่นก็คือทานะคะทุกคนเขาเป็นแบรนด์ของพี่น้องฉัตรนะคะ นี่เขาออก product มาด้วยกัน2สีด้วยกันนะคะ ก็ชิ้นแรกอันนี้เนี่ยเป็นสีแอปเปิลนะคะทุกคน ส่วนสีที่2นี่เป็นสี orange นะคะ ก็คือสีชมพูกับสีส้มนั่นเองนะคะทุกคน อันนี้เนี่ยลิปอันนี้เขาบอกว่าเป็นลิปแล้วก็เป็นเซรั่มด้วยนะจ๊ะทุกคน ส่วน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะ test ให้ดูทีละสีนะทุกคนใจเย็นๆด้านนี้เนี่ยเขาจะเป็นลิปสีนะทุกคน แล้วก็ด้านนี้เนี่ยเขาจะเป็นเนื้อเซรั่มเว้ย แล้วผลิตภัณฑ์ของเขานะคะออกแบบมาแบบนี่ทุกคนเห็นไหม เขาจะมีรอยปะอยู่ข้างๆนะคะ ซึ่งถ้าใครอยากพกเป็นชิ้นๆนะ เราสามารถจับน้องเขาแยกกันได้เว้ย มัน OMG มากแม่ ทางเราก็ได้แต่งหน้ามาแล้วนะคะ ก็คือซีเซียวมากมายนะ ปากก็ยังไม่ได้ทานะ ก็คือจะมาทาลิปตัวนี้ให้ทุกคนดูนะ จะมาเทสไปพร้อมๆกันนะคะ ทุกคนปะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปทาลิปกันดีกว่าจ้า เราจะลองสี แอปเปิลให้ดูก่อนนะคะ เรามาแกะผลิตภัณฑ์ไปพร้อมๆกันนะคะ ทุกคนนี่ ทางเราก็ยังไม่ได้แกะ นี่ได้แบบนี้นะคะ พอแกะมาแล้วเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ชืด สีของเขา ว้าว นี่มากับแท่งพู่กันแบบนี้นะคะ เราจะลองเกลี่ยไปที่มือก่อนไหม ว่าสีมันเป็นยังไงนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะเกลี่ยลงไปที่หน้าแขนตรงนี้ให้ดูแล้วกันนะคะ โอ้ สีชัดอยู่เด้อว่าไป นี่ทุกคน สีเขาออกมาเป็นแบบนี้นะคะ สีแอปเปิลนะคะนี่ มาทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองลงไปที่ปากกันดีกว่านะ เนื้อเขาจะเป็นยังไง แต่เนื้อเขาเป็นเนื้อแบบ เป็นลิปติ้นนะทุกคน นี่ รสชาติดีอ่ะ กลิ่นดีอ่ะทุกคน หอม ให้ดูใกล้ ใกล้พอไหม พอใกล้แล้วก็เจอแต่สิว สิวทางเราก็ประปรายนะคะทุกคนนี่ สีแอปเปิลทาลงไปอีกรอบ สีชัดทุกคน สีตรงปกนะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทาเนื้อเซรั่มทับลงไปนะทุกคน นี่เนื้อเซรั่มเขาเป็นแบบนี้ เป็นสีแบบเป็นแปรงแบบนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเทลงไปที่แขนนะ ว้าว มีความออกสีนิดนึงนะทุกคน แล้วก็มีความแบบว่าให้ความวาวนิดนึงนะ เฮ้ย นี่ นี่ มันได้อยู่นะจ๊ะ ด้วยความมันวาวของน้อง ด้วยสีที่ชัดเจนของเขานะคะ มาทุกคนเรามาลงที่ปากกันดีกว่า นี่ กลิ่นดีอีกแล้วอ่ะ กลิ่นออกมิ้นท์หน่อยนะคะทุกคน ปากเราตอนนี้คือ ฉ่ำวาวมากเวอร์ โอ้ ทุกคนมองไกลๆ มองไกลๆยังเห็นน่ะ อุ้ยเย็น ให้ความเย็นด้วยนะคะทุกคน นี่ เนื้อเซรั่มของเขาให้ความเย็นกับริมฝีปากด้วยนะคะ รสชาติแบบมิ้นท์ด้วยนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะไปลองใช้ชีวิตกันนะ ว่าเขาจะทำให้ปากเราแห้งไหมทุกคน เย็นอะ เย็นอะทุกคน นี่ทุกคน อันนี้เป็นสีแอปเปิลนะคะ นี่ สีแอปเปิลนะคะ นี่แคปหน้าจอไว้เลยจ้า นี่ สีชัดมากเวอร์ทุกคนดู ดู โฮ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  ใส่เอฟเฟกต์เองอีกแล้วทุกคน นี่มา swatch แล้วก็มาทาให้ดูนะคะ สีแอปเปิลนะคะ ใครชอบนะ ใครชอบสีออกแดงๆหน่อยนะคะ ทุกคนนี่สีมันน่ารักนะคะ แล้วก็ด้วยเนื้อเซรั่มของเขาเนี่ยมันเป็นกลิ่นมิ้นท์นะคะ แล้วก็ให้ feeling แบบเย็นปากด้วยจ้ะทุกคนมาเรามาลองสี orange กันดีกว่า ต่อไปนะคะทุกคนแอนจะมาทาสี orange ให้ทุกคนดูนะคะ มาเรามา เปิดผลิตภัณฑ์ไปพร้อมๆกันนะ แล้วก็ทา โอ้ ดูสีของเขา สีน่ารักอ่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาสวอตที่แขนให้ทุกคนดูก่อนนะ ว่าสีเขาจะออกมาโอ้ OMG สีชัดมากเวอร์ ทุกคน สีชัดมาก นี่ เดี๋ยวให้ดู สี Orange นะคะ ก็คือสีตรงนี้นะคะทุกคนนี่ สีมันน่ารักมากๆ แล้วสีมันชัดมากมาย โอ้ปาดลงไปครั้งแรก โอ้ ลองโอ้เลยจ้า มาทุกคนเรามาลงกันที่ ริมฝีปากกันดีกว่านะจ๊ะ เขามากับแปรงแบบนี้นะทุกคน แต่แอนชอบนะ ชอบในความเป็นแบบกลิ่นเขาอะกลิ่นแบบ กลิ่นดีอะนี่ โอ้ย จริงๆปาดลงไปครั้งเดียวอะสีมันก็ชัดแล้วนะทุกคน เรามาลงเนื้อเซรั่มต่อ ทางเราชอบเนื้อเซรั่มอะให้ feeling แบบริมฝีปากเย็นอะ แล้วแบบ กลิ่นดีอะอร่อยอะทุกคน เอาจริงนะ คือสองสีเนี้ยกลิ่นเขาแบบ กลิ่นเขาไม่เหมือนกันนะทุกคน อันนี้จะออกไปทางแบบคล้ายๆวิตามินซีอะ <laughs> กลิ่นเขาจะออกไปทาง orange orange หน่อยนะคะทุกคน จริงๆ ทุกคนต้องตามไปลองนะ อันเนี้ยไม่ไหวแล้ว มาป้ายยาแรงมากนะคะ คือ กลิ่นดี ให้ feeling เย็นปาก สีชัด ปากไม่แคลก เอ้ยมันดี ว้า นี่ ดู โอ้ยแขนฉัน เนี่ยยังไม่ได้สวอตเซรั่มให้ดู โอ้ทุกคนก็คือเนื้อเซรั่มเขาอะ มันก็จะออกเป็นสีแบบส้มๆด้วยนะ ถ้าเป็นกลิ่นแอปเปิลหรือสีแอปเปิลอ่ะเขาก็จะออกไปทางสีโทนชมพูนะทุกคน แต่ถ้าเป็นเนื้อเซรั่มของสี orange อ่ะ เขาจะออกไปทางสีแบบส้มๆนะ สีเขาไม่ได้เป็นสีใสนะ เขาจะออกมีสีนิดนึงนะทุกคนนี่ โอ้ยบิดแขนบิดแขน ทุกคนดูนี่ capture ไว้ cap ทันไหม ทันสิจ้า สีมันน่ารักมากเวอร์ สีชัด สีดี กลิ่นดี หอม อร่อยนะคะทุกคน โอ้ยตายแล้ว ตายจริงๆ ตายให้กับผลิตภัณฑ์ของคุณพี่น้องฉัตรเลยนะคะ ทุกคนมา วิ่งไปเลยนะ วิ่งไปตามที่เซเว่นเลยนะจ๊ะทุกคน 2 ตัวนี้นะคะ ลองแล้วเป็นไงจ๊ะ ลองแล้วชอบนะคะ ใช้แล้วชอบมากๆนะคะ ทุกคน โอเคค่ะ นี่วันนี้มาลองของให้ทุกคนดูอีกแล้วนะจ๊ะ ในราคาชิ้นละ 59 บาทนะคะ ทุกคน ใครๆอยากซื้อ 2 ชิ้นมาลองเหมือนแอนก็ได้เช่นกันนะคะ สีเขาเป็นสีที่แบบใช้ชีวิตประจำวันได้นะคะ ทุกคน สีแบบสีน่ารัก สีไม่ได้เอะอะมากนะคะ สีสวยทั้งสองสีเลยเนาะ โอเค ส่วนเนื้อเซรั่มของเขานะ ทุกคนให้ความฉ่ำวาวกับริมฝีปากได้ดีนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น feeling ไม่ว่าจะเป็นสีนะ เขาให้ความชัดเจนนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมนะ รสชาติดีนะ ทุกคน ถ้ากินแทนข้าวได้นะ คงกินหมดแล้ว กินหมดแท่งเลยนะจ๊ะ โอเคค่ะทุกคน ชิ้น 2 ชิ้นนี้นะ ใช้แล้วดี ใช้แล้วชอบนะคะทุกคน หากถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะจ๊ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางเราด้วยนะคะ ใครเป็น FC ของพี่น้องฉัตรนะ ต้องวิ่งเลยทุกคน อย่าลืมวิ่งนะ วิ่งเร็วๆ เพราะว่า สินค้าเนี่ย แอนไม่แน่ใจนะว่ามีทุกเซเว่นหรือเปล่า แต่ว่าเซเว่นที่แอนได้มานี่อยู่ที่ สาขาแมนเนอร์อเวนิวสนามบินน้ำนะจ๊ะ หากใครจะมาเยี่ยมเยือนเซเว่นสาขานี้ก็มาได้เลยนะคะ ทุกคนของเยอะมากแม่นะคะ แล้วก็สาขานี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีของให้เล่นเยอะแล้วก็มีครบนะคะ ทุกคนนี่ ชอบมากๆเลย ชอบมากๆเลย อุ้ยแล้วลิปไม่ติดฟันด้วยนะทุกคน ลิปไม่ติดฟันเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ หากถ้าใครชอบอย่าลืมนะจ๊ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางเราด้วยนะคะทุกคน สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ นี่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  นี่นี่น่ารักไหมน่ารักไหม